ใช่
แต่ว่าขันรู้สึกว่าในในในนู้นก็มีแต่ว่า
ไม่ได้เลย เอาของขันก็ได้ขันเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ฮะ เอ้ยเอ้ย
อย่าเทน้ำอย่าเทน้ำ อย่าอย่าเทน้ำเอาน้ำมาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวไม่เสียน้ำนี่เลยไม่หลังนี่เหรอ
อ่ะเร็วเร็ว
เราเราคัด
คือไหนอะ เอาพี่พีคหลบ
ลง เอาลง
อ่าตายเลย
ไม่ติดหนูใช่ไหม
อ่า โทษนะครับ หนูมาจากด้านนี้หน่อยโอเค
เอา ทำอะไรก็ทำเร็วเดี๋ยวเวลาแล้ว
แป๊บแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้ากัน
หนึ่งสอง
อ่าเดี๋ยวพี่นะ อีกทีอีกทีหนึ่ง
เอา โอ้ยได้อยู่นะสเปรดมาก
น้องน้องขยับมาฝั่งนี้หน่อย
หนูนับนะ
โอเค
หนึ่งสองครับ ไม่โดนมันเลยอ่ะ
อ่าทีนี้ไปเอาเอาผ้าหน้าผ้าหน้า
เนี่ยฟานัก
เพื่อนเพื่อนหยิบผ้าหน้าไป